สาธุ ตรงนี้อีกโซนหนึ่งของวัดพระบาทสุทธาวาส
วัดพระบาทสุทธาวาส
วัดพระพุทธบาทสุทธาวาส
นี่รอยรอยรอยพระพุทธบาทรอยคู่รอยพุทธบาทคู่
อืม อืมอธิบายหน่อยสิแม่ชีแอล
นี่คือรอยพระพุทธบาทคู่ค่ะ
อืมเราก็ช่วงนี้ได้ไปเห็นรอยพระพุทธบาทวันนั้นก็ไปวัดพระบาทสี่รอย ในวันนี้ก็ได้มาเห็นวัดพระบาทคู่อีก
อ๋อนี่นี่ที่เขาถ่ายรูปขยายไว้ตรงนั้น
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งของวัดพระ
วัด
พระบาทสุทธาวาสหรือวัดปู่ผาแดง
ปู่ผาแดง
จ้ะอดีตเรียกปู่ผาแดง
อืม
จะได้ให้ลูกๆได้ชมกัน
แม่ต้นพวกนี้เขาขึ้นอยู่กับหินก็ยังอยู่รอดเลยนะเขาอยู่กับหินน่ะนะ
อืม ใช่
ยังรอดเลยนะ
อันนี้ค่ะเป็นเป็นพระบาทคู่
รอยพระบาทรอยพระบาทคู่
ยืน เป็นรอยพระบาทคู่ยืนเนาะยืนจงกรมเนาะ
ท่านน่าจะยืนอ่ะท่านน่าจะยืน
ยืนพิจารณา
ใช่
เรามากับแม่ชีแอล
อยู่บนหินเลย
อืม
อยู่บนหิน
พระพุทธรูป
อันนี้พระพุทธพระสังกัญจายหรือเปล่า
สังกระจาย
พระสังกัญจาย
สง่างามทีเดียวค่ะลูกเอ๋ย
สูง
พระพุทธรูปขาวมีพระธาตุเจดีย์เมื่อกี้เป็นรอยพระบาท
ประดิษฐานสูง
ที่นี่ก็ประดับประดาด้วยเครื่องบูชา วัตถุบูชาตามความเชื่อ เราจะเห็นพระพุทธรูปองค์ดำเดี๋ยวก็ไปใกล้ๆถ่ายให้ลูกเห็น
หลวงพ่อองค์ดำ
หลวงพ่อองค์ดำเดี๋ยวไปถ่ายข้างบนถึงให้ลูกเห็น
ถอดรองเท้าแม่
อืม
โอ้ใส่สเลดเลยนะเนี่ยสเลดเลยหลวงพ่อหลวงพ่อ
พระพุทธรูปองค์ดำจำลองมาจากที่อินเดียนะคะ
หลวงพ่อองค์ดำ
หลวงพ่อองค์ดำ เป็นสัญลักษณ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ให้ลูกได้เห็นสิ่งที่เป็นมงคล มุม เราอยู่มุมสูง ให้เห็นมุมล่าง รอบๆบริเวณค่ะ สวยมากเลย
โอ้สวยสวยมุมสูงสีวย
ม แม่ชีปัญจธรอยู่เคียงข้าง คณะพระและชี เข้าลงไปก่อน เรามาช้า ขออนุญาต พาลูกๆชมก่อน ช่วงนี้ลูกก็จะได้เห็นอะไรที่มันอยู่ในป่านะลูก มันไม่ใช่อยู่ในเมืองนะ มันอยู่ในป่า ให้ดู
มันอยู่ในป่าอยู่บนภูเขาสูงสูง
จากบนภูเขาสูงสุด
สูง
ของอำเภอแจ้ห่ม
สูงสุดเลยอ่ะ
จังหวัดลำปาง บรรยากาศเย็นมากมาก สงบสัปปายะ
เพราะเมื่อวานฝนตกเนาะ
ดูสิ
เมื่อวานฝนตกกุฏิพระสัปปายะ
สัปปายะจริงๆเลยสงบวิเวก
เงียบด้วยมีพระสถานปฏิบัติธรรมตรงนี้
ให้เห็นบริเวณรอบๆค่ะ หายาก ถ้าเราอยู่ไกลก็ไม่ได้เห็นกันเนาะ แม่จะทำคลิปมาให้ลูกดูอย่างนี้แหละ ไปที่ไหนก็จะได้ทำให้เห็นให้ชมนะ เป็นบุญตาแล้วลูก แม่เหนื่อยแต่ภูมิใจที่ได้ทำเพื่อลูก ตรงนี้ หามุมธรรมชาติ ตอนขึ้นไปยอดดอยข้างบน ที่เป็นพระธาตุเจดีย์ที่เราขึ้นไปครั้งแรกกันแม่ชีปัญจธรขึ้นไม่ไหว เขาอ่อน เดี๋ยวแม่จะเข้าไปแม่ถ่ายตรงนี้ก่อน ถ่ายบริเวณให้ดู โอ้ แม่เอาบรรยากาศมาให้ลูกๆดูนะคะ ปัญจธรเข้าไปหาพักพวกข้างในเลย แม่ขอทำวิดีโอตรงนี้ก่อน ที่ร่มรื่นสัปปายะวิเวกที่สุดเลยลูกเอ้ย แม่นำบรรยากาศมาให้ลูกๆเห็น เย็นมากมากยังกับฤดูหนาว เต็มไปด้วยแมกไม้ ต้นไม้นานาพันธุ์เลย คณะพระชีเขาก็ไปนั่งกรรมฐานกัน นำบรรยากาศที่ร่มรื่นสงบสงัดวิเวกมาให้ลูกๆดูค่ะ คณะพระสงฆ์ ที่วัดพระธาตุบ่อส้มทั้งหมดเลยวันนี้นำโดยพระอาจารย์นัท หลวงพ่ออดิศร หลวงพี่บ๊อบ หลวงพี่เจมส์
ดาบตำรวจ อันนี้
<laughs> ไหนแม่ชีแอลกับแม่ชีรถ
เมื่อกี้แอลยังชอบไปเที่ยว
แม่ชีแอลเสร็จแล้วยังจ้า ป่ะมาเลยลูก จ้าแม่ไม่เข้าไปแล้วลูกเอ๋ย ถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอคลิปหนึ่งไปฝากลูกๆ บรรยากาศหายากนะ
เนาะ
อืม
แต่ แต่ของท่านธรรมชนวัดจริงๆวัดพระบังท่านอยู่ข้างล่างนะ
อืม
สวยอย่างนี้เลยศาลาปฏิบัติก็สวย พระใส่ พระปฏิบัติมีห้าหกรูป
อืม
คนเมื่อกี้เป็นคนขับรถของวัดพระบาท
จ้ะ สะอาดสะอ้านร่มรื่นสัปปายะมาก
ใช่
อันนี้แม่ชีปัญจธรเพิ่งออกคอร์สมาใหม่ๆ สภาวะ พลังพลูออกมาทีเดียว อนุสัยกิเลสผุดจากได้สำนึก ผุดขึ้นมาดับไปผุดขึ้นมาดับไป ใครที่อยากจะเข้าคอร์สก็ บอกแม่ได้เลยนะแม่จะสมัครให้ ส่ง บัตรประชาชนพร้อมเบอร์โทรมา กับผู้ที่ทางศูนย์จะติดต่อ ชื่อและเบอร์โทรเช่นกันค่ะ ใครที่ได้เข้าคอร์สของวิปัสสนาของอาจารย์โกเอนกาก็อีกมิติหนึ่งเลย ที่เราหาไม่เจอ ในโลกปัจจุบัน ในสภาวะปกติ แต่ถ้าใครได้ไปนั่งเข้าคอร์สสิบวัน มันจะเห็นเวทนา แล้วมันจะขุดอนุสัยกิเลสออก ก็คือมาอยู่กับลมหายใจนี่แหละค่ะ สูดลม กลั้นลม ปล่อยลมไปเรื่อยๆ เห็นเวทนาและความรู้สึก ก็อุเบกขาวางเฉยกันนะคะ แล้วเราจะเกิดความมหัศจรรย์ของธรรมะที่ในจิตในใจของเราค่ะ นำบรรยากาศร่มรื่น สงบสัปปายะ ในเขตส่วนหนึ่งของวัดพระบาทสุทาวาสหรือวัดปู่ผาแดง อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง เป็นพุทธสถาน เป็นธรรมสถาน ที่ใครจะมาปฏิบัติ สงบวิเวกได้เลย ทางธรรมเราเรียนและมีวันจบ แต่ทางโลกเรียนยังไงก็ไม่มีวันจบ เชิญลูกๆมาพิสูจน์เถิด สวากขาโตภควตาธัมโม ธรรมะต้องเชิญมาพิสูจน์ ไม่มีลึกลับสว่างเสมอ ช่วงนี้มีโอกาสได้พาลูกๆเดินชมรอบๆ จังหวัดลำปาง ชมธรรมชาติป่าภูเขา ถ้ำ ชีพจรลงเท้า เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วค่ะ จะขึ้นรถกลับแล้ว เหนื่อย สูดลมก่อน
โอเค เอ๊ะโกอ่านแล้วไปจื่อจื่ออย่างก็ไอ้โยมโกอ่านแล้วไปจื่ออย่างก็
เราขึ้นรถตรงนี้นะคะ ไปลงข้างล่าง
โกอ่านแล้วป่อเปิ้นเนาะอันแสดงว่าทุกห้องก็เกี่ยวกับห้องป่อเปิ้นกันนะ
ขอให้ลูกทุกรูปทุกนามจงอิสระ จงมีจิตอิสระจากทุกข์ ทั่วทุกรูปทุกนามจ้า
แม่มา แม่แดง
เราจะขึ้นรถแล้ว
ขอโทษนะเจ้าครับ
ได้นั่งแล้วทีนี้
กันเดิมเนาะ
หายเหนื่อย
เจ้ากัน กันเดิมพอดีเลย
บุญรักษาธรรมสวัสดี นิพพานปัจจโยโหตุ